มาจีกับของรักกันรักกัน เฮ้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 เอาใส่เข้าไว้หนู น้องนัทโซโล่โซโล่น้องนัท
ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็ ทางด้านของ ท่านนายอำเภอนะคะ
ครับ
อยู่ด้านหลังธงเสมาธรรมจักรเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับขบวนเริ่มต้นนะครับปล่อยขบวนแล้วนะครับ
ค่ะเริ่มต้นแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยนะคะ
ครับ
ในส่วนของวงโยธวาทิตนะคะ จากโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านดรนิติกรฉันทวงศ์นะคะ ฉันวงศ์ธนะค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยนะคะ
ครับ ครับอำนวยวงนะครับโดยท่านผู้อำนวยการนิติกรครับ นะครับ จะเป็นผู้นำขบวนไปนะครับต่อด้วยธงเสมาธรรมจักรครับ ธงเสมาธรรมจักรนะครับ
ค่ะในส่วนของ ค่ะก็จะเป็นวงโยธวาทิตนะคะจากโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยนะคะ
สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ลาวคลั่งนะครับ คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใช้ภาษาในตระกูลภาษาไทย พระเจ้าตากสินมหาราช แห่งกรุงธนบุรี ได้ส่งให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก กับเจ้าพระยาสุรศรีไปตีเวียงจันทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2321 ครับแล้วก็กวาดต้อน
เจ้าคงไม่คืนบ้านนา รุ่นนี้จำไม่ไหวแล้วมั้ง
67 ในปีนี้นะคะ
ครับผม ท่านนายอำเภอเมืองนะครับ อย่างครับ ให้ 30 วิครับปอครับ ให้ 30 วิครับปออุ่มครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก็เมื่อสักครู่นะคะเราต้องกราบขออภัยท่านผู้มีเกียรติด้วยนะคะด้วยความที่ทำหน้าที่พิธีกรนะคะที่บริเวณอุทยานมังกรสวรรค์นะคะกว่าจะฝ่าดงรถมาได้นะคะเนื่องจากว่าวันนี้สุพรรณบุรีของเรานะคะได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะในขบวนรถไฟขี้ฮะนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ดีใจมากนะคะที่รถไฟขี้ฮะ ยิ่งใหญ่ตระการตานะคะงานประเพณีแห่งเทียนพรรษาสุพรรณบุรีปี 2567 ค่ะ
ครับเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ค่ะสวยสดงดงามนะคะโอ้ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ
ครับผมยิ่งใหญ่
ยังไม่ลงจากด้านบนเวทีนะคะท่านประธานในพิธีนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะ
ครับ